เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการไล่น้ำนะครับ ไล่ไปเลย
ม้วนไปก่อนนะม้วน
ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของความทนนะครับ ล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ ว่าแว็กตัวไหน จะทนกว่ากัน ล้างเลยครับ รอบที่หนึ่งครับ เอาครับ เดี๋ยวเราจะราดน้ำ ตอนนี้ก็ยังมีในเรื่องของไขมันน้ำยาล้างจานครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ไขมันน่าจะหลุดหมดแล้วครับ ทีนี้เราจะดูกันในเรื่องของความทนครับอ้าวดู ตัววูฟแก๊งนะครับ ยังไล่น้ำได้ดีกว่านะครับ ตัวอื่นเริ่มหมดแล้ว
เดี๋ยวโน้นก็มาตัวโน้นใช้ตัวโน้น
ดูวูฟแก๊งนะครับ ล้างรอบสองครับ
เราเคลือบแก้วเขาทดสอบ
อ๋อเคลือบเคลือบแก้วต้องนี่เลยแหละ
นี่ อ๋ออันนี้ทดสอบน้ำยานาโน อันเนี้ย
เอาครับ
ไม่ใช่ว่าเคลือบแก้ว
อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ
เต็มระบบ
ในการล้างรอบที่สอง เอาไขมันนะครับออกก่อน
ได้ อันนี้ของลิง แต่ แต่ก็แต่ก็ก็คือว่าเขาอะล้างดีเอ้ยเขาทำที่สามสิบกว่า แต่ก็ไม่ได้คิดตังค์หรอกเอาของ น้องเขย
ประหลัดประหลัดประหลัด
อะไรที่ไหน
น้องเขย
เอาครับ
ประหลัดที่ไหนนะประหลัดที่ไหนนะ
น้องของลิมอะน้องเขยของลิมตลาด
เราบ้านเจ้าป้องทางเจ้าป้อง
ที่
อำเภอหรือตลาดต่อ
ถ้าอบตอำเภอไม่รู้ไม่แน่ใจเลยว่าเป็นประหลัด
ไม่แต่ทำตรงที่นี่เหมือนกัน
ดูเทสอีกรอบนะครับ
เหมือนกันเขา
รอบที่สองนะครับ
แต่ของของเขานี่รอยเลยหนักกว่า
ล้างรอบสามครับ
หนักกว่าที่
นี่ร้อยน้อยกว่านี่ร้อย
ทุกอย่างนี่คือทำให้เสร็จได้เหมือนเหมือนกันหมดนะแต่ที่ว่าบางครั้งรถราคาจะสูงกว่าแต่เสร็จถือว่าการ
นี่เป็นการล้างครั้งที่สามนะครับครั้งที่สาม
การเคลือบแก้วสองสองรอบเท่ากัน
นี่เคลือบอย่างนี่นี่ขั้นตอนแรกเลย
ยังยัง นี่ขั้นตอนแรกกำลังจะเตรียมผิวอยู่ ราคาจะถูกหรือจะแพงอยู่ที่พื้นพื้นผิวของรถด้วย ถ้าพื้นผิวของรถเนี่ยแย่มากเลยเนี่ยก็จะมีราคาที่
โอ้นี่นี่ฟื้นฟูหมดเลยเลย
ใช่อันนี้ดูเนี่ยดูกระเป๋าตัว
นี่ขับไปโดนตีแล้ว
อ๋อไม่ใช่อันอันนี้เขาขัดอยู่ เนี่ยเราขัดอยู่รอยไหมรอย
โอ้แก้วที่สอง
เพราะอะไร
นี่เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ
น้ำรอยรอยชอบน้ำ รอย